ลงบางซื่อ นอกดีกว่ารับง่ายซื้อเล็กอะซื้อเก่า
มาแล้วครับรถธรรมดาที่ 211 จากกรุงเทพไปทางตะพานหิน วันนี้มีแจ้งผู้โดยสารครับรถท้องถิ่น 410 จากศรีสะอาดไปทางพิษณุโลกรถล่าช้ามา 111 นาที
จะถึงก็จ่ายตังค์ไว้ไง
ยุงแม่งโคตรเยอะเลยสถานี
59 53 59 เหนือใต้ 0085359
อ๋อ นายวันนี้ครับ
ดี
โอ้รถมีสี่กล่องเด้อ211สี่กล่อง
ฮะ
มีสี่กล่อง
กลัวอะไร
เดี๋ยวรถนอนเนี่ย
ไปเหรอ
เออ รถมาดิสี่กล่องของมา
ผมมา
เออโอ้รถมีสี่กล่องเด้อ211สี่กล่อง
นายวันนี้ครับ
ฮะ
มีสี่กล่อง
กลัวอะไร
เดี๋ยวรถนอนเนี่ย
ไปเหรอ
เออ รถมาดิสี่กล่องของมา
ผมมา
เออ
นี่แหละเราก็บอกว่าบ้านเสือที่บ้านคืออะไร
ที่นี่หาดบางมูลนากที่นี่สถานีบางมูลนากผู้โดยสารมีความประสงค์จะลงหาดบางมูลนากโปรดตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่านนำลงจากขบวนรถด้วยครับ ขบวนรถที่จอดชานชาลาที่2รถธรรมดาที่ขึ้นขบวนที่211รับส่งผู้โดยสารสถานีกรุงเทพปลายทางสถานีสะพานหิน มีตั๋วใช้ในการโดยสารแล้วเพื่อจะหาที่นั่งขบวนรถเรียบร้อยด้วยครับ
โปรดทราบ ขบวนรถที่กำลังเข้าสู่สถานี บางมูลนาก เป็นขบวนรถท้องถิ่น เลขที่ 408 ต้นทางจากสถานี เชียงใหม่ ปลายทางสถานี นครสวรรค์ ท่านที่ประสงค์จะเดินทางกับขบวนรถนี้กรุณารอการโดยสารได้ในชานชาลาที่ 1 ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะดูว่ารถท้องถิ่น 407 จะล่าช้าเหมือนตอนเช้าไหม ดูก่อน ถ้าไม่ล่าช้าคือแสดงว่าตามเวลา
ไปวัน
ใช่ อือหือ 410 ออกสุพรรณมาลา ถึง5 3 บอก4 312 นาที เสียเวลาเยอะเนี่ยรถ
ที่นี่ไทยบางมูลนากที่นี่ไทยบางมูลนากผู้โดยสารมีความประสงค์จะลงไทยบางมูลนากโปรดตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่านนำลงจากขบวนรถสวัสดีครับ ขบวนรถที่2ชานชาลาที่1รถท้องถิ่นเที่ยวลงที่408รับส่งผู้โดยสารเชียงใหม่ปลายทางไปนครสวรรค์ มีขบวนในการสายและเคลื่อนจากสถานที่นั่งขบวนรถทางขวาด้วยครับ ขบวนรถเที่ยวนี้วางไทยบางมูลนากจะรับส่งผู้โดยสารที่สถานีวังกลางชุมแสงออกมาส่งโดยสารไปครับ